สวัสดีจ้ากลับมาพบกับน้องออมรถไถมือสองศรีสะเกษอีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้นะคะน้องก็จะมาอัปเดตรถไถหน้าร้านนะคะ ว่าตอนนี้มีรุ่นใดแน่รุ่นใดติดมัดจำแล้วแน่เด้อค่ะ อ่า ตอนนี้เขาอยู่หน้าร้าน สาม เออะไรนะคะ ติดถนนใหญ่หมายเลขถนนหมายเลข สองสองศูนย์ นะคะ ทั้งพุ่น ไปฟังพุ่นนั่นไปขุขันธ์นะคะ ทางพี่เขาเมืองเด้อค่ะ ออกจากเมืองมากิโลเมตรที่สิบนะคะ หรือว่าก่อนเขาเมืองกิโลเมตรที่สิบเนี่ยจะเห็นร้าน สาม เออะไรก็คือร้านประกิตรถไถมือสองนี่แหละค่ะ สามารถแวะมาเบิงมา ลองขับลองไถรถไถใดเด้อค่ะ อ่า เดี๋ยวน้องพามาเริ่มต้นด้วยคันแรกก่อนเลยนะคะ คลิปนี้นะคะ รถไถเริ่มต้นอยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ แปดหมื่นห้าพัน บาทเด้อค่ะพี่ๆส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรทุกคัน แล้วก็ทุกคันนี่ขายเป็นเงินสดเด้อค่ะ อุปกรณ์ดันดินหน้าผานหลัง ทุกคันเด้อค่ะ แต่ถ้าคันใดมันมีสามชิ้นน้องก็จะแจ้งว่ามีสามชิ้นนะคะ คันนี้นะคะเป็น เค อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์ พี ที โอ ค่ะพี่น้อง คันน้อยๆแบบนี้นะคะ เป็นคันเอ่อหนึ่งสูบนะคะ เป็นรถหนึ่งสูบเพลาเดียวนะคะ เป็นรถหนึ่งสูบเพลาเดียวนะคะ คันนี้มาพร้อมกับอุปกรณ์ดันดินหน้าผานหลัง แต่ว่ามื้อนี้น้อมน้อมติดเป็นโรตารี่มาให้เบิ่งนะคะ คันนี้ถ้าดันดินหน้าผานหลังนี่อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน บาทเด้อค่ะ แปดหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าลูกค้าเอาโรตารี่นำนี่น้องคิดนำแค่เก้าหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์สามชิ้นนะคะพี่น้อง เก้าหมื่นเก้าพัน บาท อุปกรณ์สามชิ้นนะคะ ได้รถไถนั่งขับแบบนี้นะคะ มีดันดินหนาให้พร้อมนะคะ เก้าหมื่นเก้า ส่งฟรีสามร้อยโล โรตารี่ตรงรุ่นเด้อค่ะ เป็นตาสร้าง อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย หรือว่าหนึ่งเมตรนะคะ หนึ่งเมตรเด้อค่ะ อ่ะใบยังเหลือหลายๆเลยนะคะคันนี้ สนใจสามารถสอบถามเขามาได้นะคะ มีสองราคา ด้านนี้หนาผานหลัง แปดหมื่นห้าพัน แต่หาเป็นด้านนี้หนาผานหลังโรตารี่นี่ เก้าหมื่นเก้าพัน ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรค่ะ อ่าสำหรับ เค อาร์ ที เด้อค่ะ พี่น้องที่ต้องการรถไถเอาไปไว้ใส่งาน ถ้าอยากได้เป็นเครื่องตัดหญ้าสามารถคุยราคาได้เด้อค่ะ เครื่องตัดหญ้าขนาด แปดสิบ เซนนี่ก็อยู่ อ่า ราคาอยู่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย รับประกัน หก เดือนค่ะ ถ้าเป็นเครื่องตัดหญ้าเด้อค่ะ สามารถคุยราคากันได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ คันนี้เป็น อ่า ยันม่า อี เอฟ สี่เก้าสี่ ที คันนี้ติดมัดจำแล้วเด้อค่ะ ติดมัดจำแล้วนะคะ เตรียมส่ง ชลบุรีเด้อค่ะ ชลบุรี ต่อมานะคะ เป็น สามสิบหก แรงค่ะ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที มาพร้อมกับอุปกรณ์ด้านนี้หน้าผานหลังค่ะ ด้านนี้หน้าผานหลังคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเด้อค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ผานหลังเป็นผาน สองสองห้า อี Heavy Plus เด้อค่ะ สองสองห้า อี Heavy Plus นะคะยางหลังเหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยางหน้าก็เหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เด้อค่ะพี่น้อง มาเบิงมาลองขับลองไถอยากให้เก็บงานหม่องใด แจ้งได้ค่ะ อยากให้เก็บเพิ่มเติมหรือว่าอีหยังก็แจ้งได้นะคะ แจ้งได้นะคะ ต่อมาอิเซกิอิเซกิ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์นะคะ เป็นรถสามสูบ เป็นรถสามสูบยางดีสี่เซนเด้อค่ะพี่น้อง รถจดทะเบียนปี หกสอง เล่มทะเบียนพร้อมชุดโอนร้อยนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเด้อค่ะ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเด้อค่ะสำหรับอิเซกินะคะ ต่อมานะคะยันมาสี่สิบห้าแรงนะคะ อี เอฟ สี่ห้าสาม ที นะคะ อี เอฟ สี่ห้าสาม ที อ่าด้านนี้หน้าผานหลังนะคะด้านนี้หน้าผานหลังอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเด้อค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเด้อค่ะพี่ๆคันนี้ยางก็ถือว่าดีสี่เซนอยู่ค่ะ ดีสี่เซนอยู่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเด้อค่ะ ต่อมานะคะเป็นยันมาสามสิบเก้าแรงนะคะ อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะคะ สามเก้าสาม ที นะคะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ด้านนี้หน้านะคะด้านนี้หน้าผานหลังนะคะด้านนี้หน้าผานหลัง คันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเด้อค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเด้อค่ะพี่ๆ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ก่อนส่งรถเขาก็จะเก็บพร้อมใช้งานให้นะคะ ลูกค้าก็คือระบบไฟล่างแล้วก็เช็ครั่วซึมอีกเทื่อนึงนะคะ ก็ส่งให้ราคานี่ก็คือรถมาจอดอยู่หน้าร้านก็คือมาอัปเดตให้เบิ่งซื่อว่ามีรุ่นนี้รุ่นนี้อยู่จั่งซี้นะคะ ต่อมาคันนี้นะคะ เป็นยันมาสี่สิบห้าแรงนะคะ แบบเก็บสีให้แบบเก็บสีให้หมดคันเด้อค่ะ แบบเก็บสีให้หมดคันคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับ อี เอฟ สี่ ห้าสาม ที เด้อค่ะ ต่อมานะคะคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด คันนี้ก็สี่สูบซ้ำกันค่ะสี่สูบซ้ำกันกับคันนี้นะคะ ยันมาคูโบต้านี่ราคาซ้ำกัน หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ ด้านนี้หน้าผานหลังคือกันนะคะสำหรับพี่ๆอ่าอยากเลือกอยากเบิ่งนะคะ ข้อแตกต่างระหว่างยันมาสี่สิบห้าแรงกับคูโบต้าสี่สิบห้าแรงก็คือเรื่องระบบเกียร์ค่ะ ของยันมาเพิ่นจะเป็นเกียร์ shuttle ใต้พวงมาลัยเดินหน้าเร็วถอยหลังเร็วนะคะ แต่อย่างของคูโบต้าสิจะเป็นระบบเกียร์เดินหน้าแปดถอยหลังสี่ถอยหลังจะช้าน้อยนึงนะคะอ่าถอยหลังจะช้าน้อยนึงแล้วแต่พี่ๆจะเลือกนะคะ แล้วแต่พี่ๆสนใจนะคะ ต่อมานะคะเป็นยันมาสี่สิบเก้าแรงเอ่อยันมาสี่สิบห้าแรงแต่ลูกค้าเพิ่นติดสติกเกอร์สี่สิบเก้ามาซื่อๆเด้อค่ะ คันนี้ก็อยู่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเด้อค่ะ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทอ่าหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทได้รถสี่สูบใหญ่ๆไปไว้ใส่เด้อค่ะ ต่อมานะคะคันนี้เป็นสามสิบหกแรงนะคะ แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที นะคะคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด ดี ที เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เซนนะคะ เปลี่ยนยางให้ใหม่สี่เซนคันนี้ราคาอยู่ที่นะคะ สองแแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทด้วยค่ะพี่ๆสำหรับ สามสิบหก แรงนะคะยางใหม่สีเสร็จนะคะสนใจมาลองขับลองไถได้อยู่บ้านก้านเหลืองตำบลหมากเขียบอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ อ่ะเดี๋ยวน้องพามาเบิ่งข้างหลังนะคะคันนี้ก็ยันมาค่ะยันมาสี่สิบห้าแรงคันนี้ก็ราคาแสนแปดนะคะ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทค่ะหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท อ่าเบิ่งเบิ่งเมฆเพิ่นครึ้มมาแล้วนะคะน้องฝากมาถ่ายคลิปให้ก่อนนะคะ ฝากมาถ่ายคลิปให้ก่อน ยันมาคันนี้นะคะขายแล้วนะคะขายแล้ว อ่ะ สำหรับอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะบ่ว่าจะเป็นเครื่องตัดหญ้าเด้อค่ะพี่ๆเครื่องตัดหญ้ามีตั้งแต่ขนาด แปดสิบ เซนหนึ่งเมตร แล้วก็เมตรยี่สิบ เมตรสี่สิบนะคะ อ่าแปดสิบ เซนจังซี่ก็ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะคะสำหรับไซส์ เค อาร์ ที เด้อค่ะพี่ๆสนใจสามารถสอบถามเข้ามาได้โรตารี่ของใหม่นะคะอ่าเมตรแปดสิบเซนนะคะหรือว่ายกล่องขุดมันผาน ผานมือสองเขาก็มีด้วยค่ะผานมือสองแบบให้ให้อันเปลี่ยนให้ใบใหม่จังซี่เลยนะคะเป็นอ่าของตาช้างนะคะตาช้างสองสี่หก เอ็ม เอ พาสองสองหก E Pro จังซี่ก็มีเด้อค่ะหรือว่าจะเป็นของใหม่ของสยามสโตล่าก็มีเด้อค่ะพี่ๆเครื่องอ่าบ่แม่นเครื่อง รถเกี่ยวนะคะรถเกี่ยวนะคะคันนี้ราคาอยู่ที่ หกหมื่นห้าพัน บาทเด้อค่ะพี่ๆหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับสำหรับพี่ๆที่เบิ่งมาจากคลิปของน้อมนะคะน้องขายอยู่ หกหมื่นห้าพัน บาทเด้อค่ะพี่ๆอ่ะโรตารี่นะคะอ่าโคมาซึโคมาซูคันใหญ่ พี ซี สองร้อยก็ยังขายอยู่เด้อค่ะ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท สำหรับพี่ๆนะคะอยากมาเบิ่งรถไถเฮาก็มีอีกหลายคันนะคะอยู่ร้านข้างในนะคะก็มาหน้าร้านนี้ก่อนก็ได้นะคะหรือว่าโทรสอบถาม ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า อ่าศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เจ็ด แปด หก แปด สี่หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งของพ่อเพิ่นจะเป็น ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หก แปด สี่เด้อค่ะสำหรับอะไหล่รถไถนะคะน้ำมันเครื่อง รถไถน้ำมันไฮดรอลิกนะคะพี่น้องที่อยู่ใกล้ๆก็สามารถมาเบิ่งอะไหล่ได้นะคะสายพานอ่าพวก อ่าอะไหล่หมุนเวียนของรถไถนะคะเราก็ยังมีอยู่เดี๋ยวน้องจะ มาไลฟ์สด ขายขายอะไรอยู่ใน TikTok อยู่เด้อค่ะเดี๋ยวฝากฝากฝากติดตามไว้แหน่เด้อค่ะมื้อนี้บ่เว้าหลายห่างขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องออมเด้อค่ะเดี๋ยวน้องก็จะมาทำคลิปให้พี่ๆอัปเดตรถอยู่เรื่อยๆนะคะอัปเดตรถเรื่อยๆให้พี่ๆนะคะ อ่ะ มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายห่างขอบคุณค่ะ